แนวเดอีกเข้มแผ่นคลัตช์ข่อยอู้เจียเลเทะจังคักสาเหตุเพราะอีหยังติดตามดูในคลิปสองแผ่นเนี้ยมันจะมีความต่างครับมันจะมีเป็นคมๆกับมนๆสนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับจะมาพาประกอบลังคลัตช์นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสามคือ Gen สองอีกครั้งหนึ่งสาเหตุจริงๆเคยลงไปแล้วการประกอบคลัตช์นะครับแต่ว่าวันนี้จะลงให้อีกทีเพราะว่าจะมาตอบคำถามลูกค้าหนึ่งท่านพอดีนะครับเนื่องจากลูกค้าหนึ่งท่านซื้อชุดนี้ไปครับชุดแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กสปริงนะครับชุดซิ่งของเรานะครับพาวานสองพันยี่สิบสามไปแล้วบอกว่าใส่ไม่ได้แผ่นคลัตช์ผมใส่ไม่ได้สุดท้ายนี่ผมได้ไปซื้อแผ่นศูนย์มาใส่ถึงใส่ได้เฮ้ยเราก็เลยคิดตกใจเลยเพราะว่าเราขายไปเยอะมากไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็นแผ่นคลัตช์ตรงรุ่นผมก็เลยให้เขาส่งกลับมาเขาอยากเคลมผมก็เลยให้ส่งกลับมาผมบอกว่าถ้าเป็นปัญหาที่ตัวสินค้าผมเคลมให้แต่ถ้ามีปัญหาที่การประกอบผมไม่ได้เคลมเดี๋ยวส่งกลับมาเขาบอกว่าเขาเจียไปแล้วเคลมได้ไหมผมบอกถ้าเป็นที่ตัวสินค้าเจียไปขนาดไหนผมก็เอาให้ใหม่วันนี้จะไม่ให้คำตอบครับตรวจสอบเสร็จแล้วไม่ได้มีสินค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเป็นที่การประกอบเดี๋ยวผมจะมาจำลองเหตุการณ์ให้เขาดูว่าทำไมเขาประกอบไม่ได้เพราะว่าเขาประกอบวิธีที่ผิดเพราะนั้นเรามาเริ่มวิธีที่ผิดแบบเขาประกอบกันก่อนเลยนะครับมา อันนี้คือวิธีที่ผิดนะย้ำก่อนนะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะผมเอาอันนี้แผ่นที่เขาเจียใช่ไหมไม่ใช้ นี่เลยครับแผ่นที่ถูกตรงรุ่นนะครับไม่อันนี้ไม่นับการเรียงด้านอะไรก่อนนะข้ามไปก่อนผมมั่นใจว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยทำแบบที่ผมกำลังทำอยู่นี่นะครับเรียงครับให้มันถูกต้องอ่านะครับ mark ใส่ตรงใส่ถูกหมดเลยนะนะครับ อ่ะเอากาแบบอือหือแบบอือหือระดับแบบ นะเอา ใส่สปริงเนี่ยนี่เขาทำแบบนี้ครับนี่คือผิดนะการประกอบแผ่นคลัตช์ที่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวจะทำให้ดูทำไมถึงผิดนะครับเดี๋ยวจะอธิบาย นี่นะครับ นี่นะครับมันจะไม่สามารถใส่ลงไปได้ครับถ้าประกอบแบบนี้ นี่ครับจะแบบข่มขืนมันยังไงมันก็จะไม่ลงไงเขาก็เลยต้องทำการอะไรฮะเจียขอบเจียอะไรเละเทะหมดเลยก็คือติดปัญหาแบบนี้นี่โอ้ยเหมือนจะเข้าก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยแผ่นคลัตช์ช่างกอแม่งมีปัญหาว่ะนี่คือวิธีที่ผิดครับทีนี้เรามาดูวิธีการถูกต้องว่าจะทำยังไงนะครับอ่าช่างพอดหรืออ่าอันดับแรกเลยเวลาลูกค้าซื้อแผ่นคลัตช์อะไรมาก็ตามนะครับครับให้เราประกอบเฉพาะแผ่นอย่างเงี้ยเข้าไปในรังอย่างนี้ก่อน ถ้ามันเข้าได้อย่างนี้แสดงว่ามันตรงรุ่นแน่นอนมันถูกแน่นอนนะครับอยู่ที่เหลือก็อยู่วิธีการประกอบครับวิธีการประกอบที่ถูกต้องก็คืออันนี้จินตนาการเพิ่มว่ามีข้อเหวี่ยงนะอย่าเพิ่งประกอบ เจ ดี คัตให้เราใส่รังคลัตช์ใส่บูทอย่างเงี้ยให้เหมือนของจริงให้ประกอบเข้าไปเลยอย่างนี้เลยนะครับให้เราวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับใส่ไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับแหวนเหมือนมันมีด้วยนะใส่ให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวจะลืมทีนี้เรามาเอาเทคนิคที่เราเคยลงไปแล้วก่อนใครเคยดูคลิปเก่าก่อนหน้านี้เม้นมาบอกด้วยส่วนใครยังไม่ดูลิงก์ด้านบนลิงก์ด้านบนครับคลิปก่อนนี้การเรียงแผ่นคลัตช์แต่ดูอันนี้ไปด้วยก็ได้แต่อันนั้นจะเป็นลังคลัตช์อีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้าตรงรุ่นเลยเสื้อแผ่นคลัตช์จะมีสองตัวให้เอาตัวหนาตัวนี้นะครับตัวเสื้อตัวนี้มาก่อนทีนี้เพื่อนๆครับดูสังเกตแผ่นเหล็กครับมันจะมีสองด้านนะครับเดี๋ยวผมพลิกด้านเลยนี่สองแผ่นนี้มันจะมีความต่างครับก็คือ มันจะมีเป็นคมๆกับมนๆอ่ากล้องดูชัดๆอีกทีนี้เรารู้ด้านแล้วจริงๆแผ่นคลัตช์บางรุ่นเราก็ดูด้วยก็ได้ว่ามันมีคมกับมนไหมแต่ปกติมันจะไม่ค่อยต่างแต่ถ้ามันต่างก็ให้ใช้หลักการเดียวกันกับแผ่นเหล็กนะครับหมายความว่าเราประกอบอย่างนี้ให้เราแผ่นคลัตช์ลงก่อนถ้ามีด้านมนให้เอาด้านมนลงแล้วทีนี้ก็ตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับให้เราเอาด้านมนนะครับด้านมนครับลงด้านมนลงครับแผ่นผ้าครับแผ่นเหล็กครับตัวนี้มีสี่แผ่นแผ่นคลัตช์นะครับแต่เราอยู่นี่เราวางห้าแผ่นนะครับแล้วก็เป็นแผ่นเหล็กครับด้านมนลงครับอ่าเราไปไวไปไวเราขออนุญาตใส่สปริงสามตัวเหมือนเดิมนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับอย่างนี้นะครับทีนี้ให้สังเกตเพื่อนๆที่รางมันจะมี mark ครับนี่ รุ่นนี้เป็นสามเหลี่ยมแล้วเรามาดู mark ที่แผ่นนี้ครับ นี่จะมีจุดกลมๆให้เราให้เราให้ตรงกันครับใส่เข้าไป นี่มันจะแนบสนิทกันพอดีแต่ถ้าเราใส่ไม่ถูกครับมันจะลอยอย่างนี้ครับเนี่ยฮะมันจะลอยแผ่นคลัตช์จะขยับได้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะนะครับเราต้องขยับร่องหาร่องที่มันเข้าพอดีอย่างนี้นะครับให้เราประกอบอย่างเงี้ยเข้าไปในรางคลัตช์นี่ก่อนมันอาจจะจับยากนี่เราก็เอาน็อตสักตัวหนึ่งครับมาขันเข้าอย่างเงี้ยมันจะจับง่ายนี่ครับมันจะจับง่ายแล้วก็ใส่เลยมันจะเข้าไปง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าเรียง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 นะครับมันก็จะเข้าครับเข้าจนหมดนะครับปึ๊บ นี่ครับ อ่าเสร็จให้ไส้กลางมาลงจนสนิทนะครับทีนี้เราเริ่มจากการดึงเสาเช็คครับนี่มันต้องมีระยะนะครับต้องขยับได้แบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องแล้วเราค่อยใส่สปริงครับเราประกอบไปเลยอย่าเพิ่งใส่น็อตไม่ต้องยิงน็อตนะครับใส่ประกอบให้เสร็จจินตนาการว่ามีหกตัวนะอ่านะครับ ค่อยๆขันลงให้เท่าๆกันนะครับ จริงๆจะให้ดีต้องเป็นใช้ตัวทีนะครับอ่าเงี้ยแล้วก็จินตนาการว่ามันเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราทำแบบนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยถอดมันออกมา แล้วเราค่อยประกอบพร้อมกับ เจ ดี คัตอีกหนึ่งรอบเงี้ยประกอบเข้าไปใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับปึ๊บ ระวังแหวนอะไรมันตกด้วยนะเราทำเราดึงมาจังหวะที่เราดึงมาอย่างเงี้ยระวังตรงนี้ด้วยนะครับระวังแหวนตัวนี้หล่นด้วยก็ให้เราเอาจระบีมาใส่นะครับเนี่ยให้มันแหวนมันไม่ขยับนะครับให้มันจระบีมันอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยหรือเราเงี้ยใส่อย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยเอาแหวนทาเทให้ใจให้ดีใส่จระบีหน่อยนึง นี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ทำการยกเข้าพร้อมกับรางประกอบปึ๊บอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะเข้าได้ง่ายๆนะครับปึ๊บแล้วเราก็ค่อยใส่น็อตนะครับใส่แหวนใส่น็อตแล้วก็ใช้บล็อกยิงคลัตช์ยิงรุ่นนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์สิบเก้าครับแล้วก็ยิงทำการประกอบนี่คือวิธีการประกอบคลัตช์ที่ถูกต้องเราต้องเช็คในตัวได้ด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็สมมุติเรายิงคลัตช์เสร็จแล้วนะครับวิธีเช็คอันสุดท้ายต้องมาดูใกล้ๆอีกรอบนึงเรายิงแน่นเสร็จแล้วนะครับรางคลัตช์ต้องขยับได้เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับรางคลัตช์ตัวนอกอ่ะต้องขยับได้หน่อยนึงอย่างนี้นะครับถึงจะถูกต้องถ้าแน่นตึ๊บเลยแล้วคุณจะไม่มีคลัตช์เนี่ยประกอบเสร็จถูกต้องมันจะต้องขยับได้แบบนี้อ่าหวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆกับลูกค้าคนที่ซื้อไปผิดนี้ด้วยนะครับสะดวกแผ่นคลัตช์ใช้ได้ปกตินะครับมีปัญหาที่การประกอบผมก็จะไม่ได้เคลมให้ถ้าสนใจอยากได้คืนผมก็จะส่งกลับชุดนี้ให้ผมก็เห็นไหมผมก็เสียค่าส่งเนี้ยก็ไม่เป็นไรสำหรับลูกค้าทำได้แล้วก็เท่าที่สังเกตนะครับ กลิ่นไม่หอมแสดงว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่อง Enduro แน่เลยหรือว่าถ้าใช้ก็ขออภัยนะแต่กลิ่นไม่ออกอ่ะถ้าใช้น้ำมันเครื่อง Enduro เนี่ยหอมแน่นอนเพื่อนๆคนไหนที่ใช้น้ำมันเครื่อง Enduro ก็เม้นมาบอกด้วยว่าหอมจริงหรือเปล่านะครับก็ทั้งเบอร์สี่สิบเบอร์ห้าสิบรถเวฟเนี่ยหอมทั้งคู่นะครับก็สนใจแผ่นคลัตช์ชุดนี้ราคาไม่แพงก็ทักได้ทั้งแอปสีฟ้าแอปสีส้มมีทั้งคู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์หรือใครเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ก็เม้นมาบอกหน่อยเพราะอะไรหรือถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากเอาไปแพลตฟอร์มหลายๆอย่างนะครับแบ่งปันความรู้กันไปสำหรับหนึ่งหกแปด Shop ก็เจอกันอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้โตเซืออ้ายโลดหำจังคัก